สวัสดีครับ พบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพุธที่ 27 กันยายน 2566 นะครับตลาดหุ้นในวันนี้ถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วดัชนีปิดที่ 1,497.15 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 3.13 จุดคิดเป็น 0.21% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 46,636.01 ล้านบาทนะครับต้องบอกว่า ในช่วงเช้ายังดูสภาพแล้วเนี่ยแหม ปรับตัวลดลงนะแต่พอมาภาคบ่ายก็มีแรง ซื้อกลับเข้ามาหลังที่ทางด้านของคณะกรรมการนโยบายการเงินเองมีการลงมติต้องบอกเลยว่าเป็นเอกฉันท์นะได้ว่ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นโยบายนะฮะอีก 0.25% เรียกว่าผมเชื่อว่านักลงทุนคงอยากรู้ว่าทิศทางตลาดหุ้นหลังที่กนง.เขามีการขึ้นดอกเบี้ยแล้วในตลาดหุ้นเนี่ยจะเคลื่อนไหวไปทิศทางใดเราจะมาต่อสายมาพูดคุยคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนหรือว่า KCS จะมาสรุปภาพรวมวันนี้รวมถึงแนวโน้มนะครับวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
ฮัลโหลดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ เช้าแดงบ่ายเขียวเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าฟื้นตัวนะครับตามตลาดหุ้นภูมิภาคนะครับที่เริ่มมีสัญญาณการ ฟื้นตัวขึ้นมาได้หน่อยๆนะครับ แรงขับเคลื่อนของตลาดเองนะครับแม้ว่ายังคงมีความผันผวนจากการปรับฐานในขาปลายนะครับเนื่องจากกระแสเงิน จากกระแสค่าเงินบาทที่ยังคงอ่อนค่าอยู่นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมุมมองภาคบ่ายของตัวแบงก์ชาติที่ส่งสัญญาณว่าดอกเบี้ยไทยนะครับแม้จะขยับขึ้นแต่ก็น่าจะเป็นดอกเบี้ยที่เป็นขาปลายแล้วนะครับแล้วก็มองว่าเศรษฐกิจไทยในปีหน้าเนี่ยจะเติบโตได้สูงนะครับ 4.4% นะครับมากกว่าระดับศักยภาพก็เป็นจุดที่ทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยนะครับเริ่มมีแรงประคองกลับเข้ามาครับผม
ครับผมนะสัญญาณต้องแบบนี้เนี่ยวันหลังที่กนง.มีการส่งสัญญาณนะว่าแบบปีหน้าเศรษฐกิจไทยในโต 4.4 เนี่ยทิศทางของเซ็ตในวันพรุ่งนี้จะเคลื่อนไหวอย่างไรครับ
ครับคือตลาดยังอยู่ในช่วงที่มีความผันผวนสูงนะครับแล้วก็เปราะบางนะครับเพราะในภาพรวมเองเนี่ย ตลาดเองอาจจะมีโอกาสฟื้นตัวนะครับแต่ก็ตามมาด้วยความผันผวนเพราะฉะนั้นในภาพรวมนักลงทุนเองควรจะต้องใช้ระยะใช้จังหวะในการซื้อเพื่อการลงทุนระยะกลางระยะยาวนะครับการเล่น รอบเก็งกำไรระยะสั้นเองเนี่ยนะครับอาจจะ เจอสภาพ ตลาดที่มันผันผวนเนี่ยนะครับกดดันได้นะครับผมมองกรอบแนวรับ 1,480 นะครับแนวต้านอยู่ที่ 1525 1530 ครับผม
ครับผมแม่เมื่อดอกเบี้ยเองด้วยว่ามาขึ้นมาแบบนี้หุ้นกลุ่มไหนที่จะได้ประโยชน์หุ้นไหนที่จะเสียผลประโยชน์ครับตรงจุดนี้ครับ
ครับก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่กับประกันเป็นประโยชน์เชิงบวกก็มี BBL SCB KBank นะครับแล้วก็กลุ่มประกันอย่างตัว BLA หรือว่า Thai Life นะครับ ส่วนกลุ่มที่อาจจะได้รับแรงกดดันแต่ว่ามันเป็นปลายไซเคิลเนี่ยไม่อาจจะกระทบไม่มากก็เป็นพวก consumer finance นะครับ แต่ในภาพรวมถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้น consumer finance ก็พอฟื้นตัวครับผม
ครับผมทางรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้นะขอขอบคุณคุณกรพัฒน์มากที่มาให้มุมมองวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณกรพัฒน์นะได้ว่ามองตลาดเคลื่อนไหวต้องบอกว่าให้แนวรับนะตรง 1,480 จุดส่วนแนวต้านอยู่ที่ 1,525 ถึง 1,530 จุดจุดนี้นะเดี๋ยวเราจะมาต่อสายถึงกูรูอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นคือคุณวิจิตรอารยพิสิทธิ์นะครับนักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดนะจะมาให้มุมมองในวันนี้สักครู่ครับ สวัสดีครับคุณวิจิตรครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้ช่วงภาคบ่ายเองมีแรงซื้อกลับเข้ามาโดยเฉพาะพวกหุ้นกลุ่มของสถาบันการเงินวันนี้เกิดอะไรขึ้นมีปัจจัยตัวแปรอะไรทำให้สถานการณ์ตลาดในช่วงของภาคบ่ายนี้ดีกว่าในช่วงของภาคเช้าวันนี้ครับ
ครับ ก็วันนี้ทิศทางตลาดเป็นภาพของการย่อแล้วดีดนะครับ ก็ดีดกลับขึ้นมาเนี่ยบ้างในช่วงของ ในภาคบ่ายนะครับ keyword สำคัญก็คือช่วงกลางวันเนี่ย มีผลการประชุมของตัวกนง.นะครับออกมาก็มติเนี่ยรอบนี้เป็นเอกฉันท์คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย 0.25% ก็ทำให้ตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายบ้านเราเนี่ยจะขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 2.5 นะครับ ซึ่ง ภาพรวมต้องบอกว่าตัวเลขการขึ้นดอกเบี้ย 0.25 นี่ก็ถือว่าอาจจะสวนกว่าตลาดคาดไว้เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าจริงๆรอบนี้ ต้องบอกว่า consensus เนี่ยแบ่งเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน 50-50 คือครึ่งหนึ่งเนี่ยมองคงอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมองขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยภาพรวมก็ถือว่าเป็นภาพของการสวนตลาดขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าในเชิงของตัวเศรษฐกิจเนี่ยรอบนี้กนง.ยังบอกว่าเทรนด์ของเศรษฐกิจบ้านเราอ่ะยังอยู่ในทิศทางของการฟื้นตัวเพียงแต่ว่าในภาพรวมของปีนี้เนี่ยช่วง
ครับผม
quarter 2เนี่ย การฟื้นตัวในฝั่งของตัวท่องเที่ยวอาจจะมาช้าไปนิดนึงนะครับก็ทำให้เขามีจังหวะในการปรับลด
อืม
GDP ปีนี้นะครับจากเดิมเนี่ยมองเนี่ยไว้ที่ 3.6 ก็คัดลงมาเหลือ 2.8 เพียงแต่ว่าในภาพรวมช่วงถัดไปเนี่ยมุมมองปีหน้าเนี่ยจะมีมุมมองที่ดีขึ้นนะครับจากเดิมที่เขามองไว้ที่ 3.8 เนี่ยรอบนี้มีการ revise up ขึ้นไปเป็น 4.4 ก็กลายว่าปีนี้ปรับลงหน่อยนึงปีหน้าปรับขึ้นหน่อยนึง keyword ของปีหน้านี่ต้องบอกว่ามาตรการต่างๆของตัวภาครัฐก็คงเข้ามาอย่างเต็มที่มากขึ้นนะครับการบริโภคก็จะฟื้นตัวกลับขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในข่าวตัวปีนี้ที่ส่งออกแย่ๆเนี่ยมุมมองของรอบนี้กนง.ก็มองว่าปีหน้าเนี่ยสัญญาณส่งออกจะมีจังหวะในการดีขึ้นนะครับ
อืม
key อันนี้ก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจที่ adjust นิดหน่อยส่วนเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยรอบนี้กนง.เนี่ยปรับลดในฝั่งของตัวเงินเฟ้อปีนี้ลงมาเพราะว่าเราจะเห็นแล้วว่าพอรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาเนี่ยพยายามที่จะลดเรื่องของตัวค่าครองชีพต่างๆเนี่ยเทรนด์ของเงินเฟ้อในช่วงปลายปีอาจจะเป็นภาพของการคุมได้มากขึ้นนะครับขณะที่ปีหน้าต้องระวังนะครับเรื่องของตัว
อืม
ภาพรวมต่างๆเช่นนโยบายภาครัฐอย่างที่เราเห็นกันเนาะอาจจะมีจังหวะในการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้ามามากเกินไปทำให้สัญญาณของตัวเงินเฟ้อเนี่ยกระตุกขึ้นได้บ้างต้นทุนพวกอาหารต่างๆอาจจะมีจังหวะในการขยับขึ้นเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เรื่องของเอลนีโญเนี่ยเข้ามาทำให้ภาวะของตัวต้นทุนอาหารเนี่ยมันมีจังหวะในการกระตุกขึ้นก็กลายว่า
อืม
ภาพเงินเฟ้อก็กดลงมาเล็กน้อยอยู่ในโซน 1.6 ปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยขยับขึ้นไปที่ 2.6 นะครับก็โดยรวมโดยสรุปจริงๆก็คือสัญญาณตัวกนง.ก็ adjust ตัวเลขต่างๆนะครับมุมมองจริงๆก็ถือว่าเป็นกลางต่อตลาดแหละเพราะว่าตลาดเนี่ย กดลงมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถอยตามภาพรวมของตัวเศรษฐกิจโลกต่างๆความกังวลต่างๆเนี่ยถอยลงมาในระดับหนึ่งนะครับขณะที่แม้ว่าจะไม่คงดอกเนี่ยเป็นภาพการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยตลาดก็พยายามที่จะไปหาหน้าหุ้นที่ได้ประโยชน์ซึ่งภาคบ่ายเห็นว่าหน้าหุ้นที่ได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มของตัวธนาคารพาณิชย์นะครับ
อืม
ที่โอกาสในช่วงถัดไปสัญญาณของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากเนี่ยอาจจะมีรูมในการขยับขึ้นได้บ้างนะครับก็ทำให้ธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็ตัวหลักๆเช่น SCB KBank BBL พวกเนี่ยเป็นภาพของการยืนขึ้นมาได้นะครับเลี้ยงตลาดนะครับก็ ภาพรวมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัว movement ในช่วงของบ่ายที่มีจังหวะการดึงกลับขึ้นมาครับ
ครับผมนะฮะเรียกว่าสัญญาณต้องบอกเลยว่าวันนี้บวกขึ้นมานะฮะเรียกว่าแหมพรุ่งนี้มันมีโอกาสที่จะแบบว่าทะลุผ่านแนว ตรง 1,500 จุดได้หรือไม่ครับคุณวิจิตรครับ
จริงๆด้วยโทนของเราปรับฐานลงมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ดูจากทิศทางตัวตลาดต่างประเทศนะครับวันนี้จริงๆเราเล่นคล้ายๆกันคือเรามีจังหวะในการย่อไปก่อนบ้างแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาตลาดต่างประเทศก็ตอนนี้ก็ยังยืนในแดนบวกได้บ้างนะครับในฝั่งของตัวเอเชียแล้วก็ยุโรปยังเปิดในขาของการบวกกลายเป็นว่าตลาดผมว่าตลาดสินทรัพย์เสี่ยงมันตอนนี้เหมือนกันคือกดเรื่องของปัจจัยต่างๆเช่นเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นเงินเฟ้อหรือว่า bond yield ระดับสูงเนี่ยไป ใน price in ในระดับของตัวตลาดเนี่ยไปเยอะพอสมควรเนี่ยการที่จะเห็นกรอบของการฟื้นสั้นๆกลับขึ้นมาได้เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับก็ผมว่าพรุ่งนี้ สัญญาณของการขึ้นไปทดสอบในบริเวณในฝั่งของตัว 1,500 เป็นต้านแรกเนี่ยมีลุ้นนะครับในการที่จะปิดยืนเหนือโซน 1,500 เป็นขาของการ rebound แต่ว่าต้องยอมรับว่าขาของการ rebound เนี่ยปัจจัยที่เข้ามา กระตุ้นเพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีปัจจัยเต็มที่ขนาดนั้นในเนี่ยขาของตรงนี้ขายมากเกินไปครับสู่ภาวะของการขายมากไปอาจจะมีจังหวะการ rebound ขึ้นไปได้บ้างซึ่งกรอบก็อาจจะวางไว้โซนด้านล่างคือถ้าเกิดหย่อนลงไป1490ได้เป็นแนวรับนะครับขณะที่ด้านบนเนี่ยอาจจะวางไว้ที่กรอบสักประมาณ 1,515 นะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวิจิตรมากนะครับที่มาให้มุมมองในวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของคุณวิจิตรนะครับจากค่าย Liberator นะฮะได้ว่าให้มุมมองกันไปแล้วในส่วนของ แนวรับนะอยู่ตรง 1,490 จุดส่วนแนวต้านอยู่ตรง 1,515 จุดนะก็โตมารุ้นกันนะได้ว่าพูดว่าหุ้นมาเราอยู่ต้องบอกเลยว่าแหมขายมากเกินไปนะสัญญาณการ rebound เล็กวงนี้ก็ต้องมานั่งลุ้นกันต่อไปนะพร้อมกับการติดตาม ความเคลื่อนไหวนะของตลาดหุ้นต่างประเทศตรงจุดนี้นะครับมาในช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองมีการเกาะติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นในหลายตัวมีความโดดเด่นน่าสนใจนะครับเริ่มจากตัวแรกคือตัวของ TTB นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท72 สตางค์นะเพิ่มขึ้น6สตางค์คิดเป็น 3.61% ตัวที่2นะครับ XPG นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท37 ตังค์เพิ่มขึ้น3สตางค์คิดเป็น 2.24% และตัวที่3นะครับ XO วันนี้ราคาปิดที่29บาท25 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น25 สตางค์คิดเป็น 0.86% และตัวที่4นะครับ RP นะครับราคาหุ้นวันนี้ปิดที่2บาท2สตางค์เพิ่มขึ้น21สตางค์คิดเป็น 11.60% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดในนี้ถ้าเกิดว่านักลงทุนสนใจอยากเข้าไปเล่นเข้าไปเก็งกำไรอย่าลืมศึกษาทำการบ้านนะครับดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนะนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ลิเบอเรเตอร์จำกัดวันนี้ได้นำมา 2 ตัวนะครับตัวแรกคือตัวของ COM7 หรือว่า COM7 นั่นเองนะรูปแบบของกราฟเนี่ยต้องบอกเลยว่าย่อแตะแนวรับนะครับให้แนวรับที่30 บาทแนวรับไปที่28 บาท75 สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่31 บาท 50 สตางค์แนวต้านไปที่33 บาทนะครับวันนี้ราคาหุ้นของ COM7 หรือ COM7 ปิดที่30 บาท 50 สตางค์ลดลง 50 สตางค์คิดเป็น 1.61% ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ STA รูปแบบของกราฟแล้วต้องบอกเลยว่า เก็งกำไรเล่นสั้นนะครับให้แนวรับที่15 บาท 60 สตางค์แนวรับไปที่15 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่16 บาท 40ต้านถัดไปที่17 บาทวันนี้ราคาหุ้นของ STA ปิดที่16 บาท 10 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น10 สตางค์คิดเป็น 0.63% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนัก ลงทุนชื่นชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียนะเรียกว่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม